มาที่ Housing นะครับ SIRI นะครับไตรมาสสี่กำไร หนึ่งพันสองร้อย ล้าน ติดลบ สี่เปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ติดลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q ก็ถือว่า in line กับที่ทั้งเราแล้วก็ตลาดคาดไว้นะครับ ก็คือดีกว่า สองเปอร์เซ็นต์นะครับ ไฮไลท์ในไตรมาสนี้ของแสนสิริก็คือ gross margin ที่ลงถึง เจ็ดจุดห้า percentage point year on year แล้วก็ สามจุดสี่ percentage point Q on Q ก็ก็ถือว่าลงเยอะนะครับ มาจากการแข่งขันในตลาดนั่นแหละนะฮะข้อที่ หนึ่ง ข้อที่ สอง ก็คือว่าโครงการที่มี margin สูง อย่างนาราสิริกรุงเทพกรีฑาซึ่ง margin น่าจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคนที่ซื้อไปช่วงนั้นก็ make profit ได้และราคามันถูก หมายถึงว่าต้นทุนเขาถูกแล้วก็ราคาเนี่ยทำให้มันมีกำไรได้นะครับ ก็เลยขายดีนะครับ แล้วก็ช่วยให้ margin ดูดีมากในช่วงที่ผ่านมาพอมันหมดลงเนี่ยมันก็ทำให้ margin ดู soft ลงไปนะครับแต่ข้อดีของ SIRI ก็คือว่าทำ marketing ใช้เงินลงไปแล้วเนี่ยมันได้กลับคืนมาก็คือยอดขายดีนะครับโอนกรรมสิทธิ์มากกว่าที่เราคาดเล็กน้อยด้วยซ้ำไปและ cash flow ดี ก็ทำให้บริษัทเนี่ยสามารถที่จะจ่ายปันผลนะครับสำหรับครึ่งหลังของปีที่แล้วเนี่ยที่ แปด สตางค์ก็จะคิดเป็น current yield สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ทำให้ในมุมของตัวผลตอบแทนโดยภาพรวมปีที่แล้วเนี่ยปันผลก็น่าจะได้ แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับเรายังคงชอบแสนสิริอยู่นะครับดู business plan ดูสถานการณ์แม้ว่าจะต้องแข่งขันกันสูงแต่ว่าแข่งแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเป็นคนที่ได้ในแง่ของการขาย ยังเป็น outperform target price สองบาทยี่สิบนะครับอันนี้มาดูคนที่มีเรื่องราวมากหน่อยนะครับผิดปกติก็คือไม่ค่อยปกติเท่าไหร่ก็คือ Origin ขอเริ่มที่ Origin นะครับไตรมาสนี้ประกาศขาดทุนเลยนะครับสองร้อยหกสิบหก ล้าน เป็นขาดทุนครั้งแรกในรอบ สิบ ปีนะครับตรงนี้เราคาดไว้กำไร แปดสิบสอง ล้าน ตลาดคาดกำไร สองร้อยสิบเอ็ด ล้านก็ออกมาต่ำคาดนะครับ จริงๆ housing business ของเขาก็เหมือนคนอื่นแหละนะครับ ต้องแข่งขันสูงนะครับ gross margin ลดลง สิบ percentage point year on year แล้วก็ สี่ percentage point Q on Q top line ก็ลง เก้าเปอร์เซ็นต์ year on year สิบสองเปอร์เซ็นต์ Q on Q ตามที่ตารางที่บอมโชว์ตรงนี้นะครับ แต่ว่าตัวที่ทำให้ bottom line เขา turn เป็น loss เลยในไตรมาสนี้ก็คือ อี ซี แอล นะครับ คนที่ชอบลงทุนในแบงก์คงคุ้นๆนะ มาจาก expected credit loss นะครับ มันเป็นการบันทึกค่าใช้จ่ายทางบัญชีที่เกิดขึ้นจากการทำ เจ วี ระหว่างเขากับ landlord เป็นหลักนะครับ ในในในไตรมาสนี้เขาบันทึกตรงนี้ถึงหกร้อยยี่สิบหกล้านโดยสี่ร้อยเกือบเกือบห้าร้อยล้านเนี่ยมาจากบิทเนียซึ่งเป็นโครงการแนวราบ ก็เป็นโครงการที่เขาทำ เจ วี กับ Landlord นะครับซึ่ง เขามีบันทึกรายได้จากค่าบริหารโครงการมาตลอดตั้งแต่ตั้งตั้ง เจ วี ขึ้นมาแต่ว่าโครงการ เจ วี เนี่ยต้องไปขอเงินกู้แบงก์ต้องพัฒนาโครงการนู่นนี่นั่นสุดท้ายเนี่ยตอนนี้มีหลายโครงการมากที่ไม่สามารถพัฒนา ตามระยะเวลาที่ auditor มองว่ามันควรจะเกิดขึ้น นะครับเหตุผลก็มาจากทั้งตลาดบ้านแนวราบที่ตอนนี้ supply สูงนะครับเราเปิดมาก็อาจจะ ทำยอดขายไม่ได้ดีสักเท่าไหร่ก็อาจจะอยาก delay ด้วยตัวเองสองก็คือแบงก์ก็มาช่วยดูว่ายังไม่ควรจะรีบเปิดนะถ้าเปิดไปมันก็ไม่รู้จะขายดีขนาดไหนหรือว่าหรือว่า supply มันเยอะอยู่แล้วก็อาจจะขอชะลอไป เพราะฉะนั้นเนี่ย auditor ก็มองว่าไอ้รายได้ที่คุณเคยบันทึกขึ้นมาแล้วคุณก็ตั้งตัวนี้เป็นเจ้าหนี้และเป็นลูกหนี้ไอ้เงินตรงเนี้ย ที่ยังไม่ได้แต่รายได้บันทึกไปแล้วเนี่ยไอ้ลูกหนี้ก้อนนี้มันจะไม่สามารถรับรู้เงินได้ถ้า โครงการบ้านเนี่ยไม่สามารถพัฒนาได้นะฮะสุดท้ายก็เลยมีการบอกว่างั้นเอาออกไปก่อนนะครับถ้าพัฒนาได้ค่อยรับรู้มาใหม่ก็มีการ reverse ตัวนี้ออกไปก็คือเป็นการตั้ง expected credit loss ขึ้นมาค่อนข้างเยอะแล้วก็ทำให้ตัว bottom line มันติดลบนะครับซึ่งถ้าเกิดหักรายการพิเศษออกไปเนี่ยตัว core profit ของตัว Origin เนี่ย ก็ยังกำไรนะครับสองร้อยสิบเอ็ดล้านก็ก็ in line โทษทีครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดล้านก็ in line กับที่ Bloomberg Consensus คาดไว้นะครับ พอทั้งหมดมันเป็นแบบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยบริษัทก็ดูแล้วให้ cash flow มันอาจจะไม่ได้มาเร็วอย่างที่คาดไว้เพราะโครงการ delay ก็เลยตัดสินใจที่จะไม่จ่ายปันผลสำหรับผลประกอบการ
อืม อืม
ในปีที่แล้วช่วงที่เหลืออยู่นะครับต้นปีจ่ายไปสองสตางค์กว่านั้นไม่ไม่คิดละกัน ครึ่งหลังเยอะๆเนี่ยประกาศไม่จ่าย เพราะฉะนั้นเองเนี่ย เนื่องจากผลตอบแทนให้ให้ผู้ถือหุ้นก็อาจไม่มีตรงนี้เขาก็เลย มีการออก warrant นะครับเป็น Origin War สองมาให้ กึ่งกึ่งชดเชยตรงนี้นะครับเดาว่านะครับ ในอัตราส่วนเนี่ยสี่หุ้นเดิมได้หนึ่ง warrant ใหม่ warrant เนี้ยมีอายุสามปีนะครับแล้วก็ exercise price เนี่ยอยู่ที่สี่บาท เพราะฉะนั้นเองเนี่ยในมุมตรงนี้มันจะมี time value แหละพอ warrant เข้ามาเทรดก็อาจจะมี value ใกล้เคียงหรืออาจจะมากกว่าในส่วนของตัว ปันผลที่จะได้อันนี้ขึ้น subject to ราคาหุ้นณวันที่มีการเทรดนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวคงมีการออกจะขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดับเบิลยู นะครับวันที่เก้าพฤษภานะครับก็แม้ว่างบจะไม่ดีนะครับแล้วอาจจะมี negative impact ในเชิงระยะสั้นความคาดหวังต่างๆเนี่ยแต่เราคิดว่าราคาหุ้นปัจจุบันมันถือว่าถูกเกินไปนะครับเรายังเป็น outperform นะครับ target price ยังอยู่ที่สี่บาทเหมือนเดิมก็ in line กับราคา exercise price เลยนะครับ ตัวรองสุดท้ายนะครับ
ครับ
บิทเนียนะครับก็ขาดทุนไปหนึ่งร้อยแปดสิบหกล้านนะครับหลักๆก็มาจากเมื่อกี้นี้แหละก็คือ อี ซี แอล นะครับไตรมาสนี้ตั้งมาสี่ร้อยเก้าสิบแปดล้านนะครับ แต่ว่าบริทาเนียอาจจะดูอ่อนกว่า Origin ตรงที่ว่าถ้าดูรายการกำไรปกตินะครับก็ยังขาดทุนอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านก็มาจากการแข่งขันในตลาดแนวราบที่ที่รุนแรงแหละก็ก็อย่างที่ทุกคนทราบ ถ้าคนที่พอร์ตใหญ่มีคอนโดเยอะหน่อยก็อาจจะได้รับ Impact น้อยกว่าเพราะแนวราบแข่งขันรุนแรงกว่านะครับซึ่ง ก่อนหน้านี้เนี่ยตัวบริทาเนียเนี่ยเขา aggressive มากนะครับในการกู้เงินสถาบันการเงินออกหุ้นกู้กู้เงิน ผู้ถือหุ้นก็คือแม่ Origin มาค่อนข้างเยอะพัฒนาโครงการเยอะแต่สุดท้ายเนี่ยพอมันขายได้ไม่ไม่มากเท่ากับที่ตัวเองคาดหวังเนี่ย ดี อี มันก็ขึ้นนะครับก็ขึ้นเป็นสอง เกือบเกือบ สองจุดสาม เท่านะครับนะสิ้นปีเพราะฉะนั้นด้วยการที่ที่ ดี อี สูงเนี่ยบริษัทก็เลยเลือกที่จะหนึ่งไม่จ่ายปันผล นะครับสองมีการเพิ่มทุนอันนี้คือเพิ่มทุนเลยนะครับ ในอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งก็คือหนึ่งหุ้นเดิมได้หนึ่งหุ้นใหม่นะครับที่ราคาสามบาทนะครับ คนที่เพิ่มทุนเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็จะได้ warrant นะครับเป็น BRI วอหนึ่งในสัดส่วนสี่หุ้นเดิมต่อหนึ่งหุ้นใหม่ โดยหนึ่ง warrant นะครับโดย BRI วอหนึ่งมีอายุสามปี exercise price อยู่ที่สามบาทหกสิบนะครับ ในกรณีถ้าเกิดว่าสามารถเพิ่มทุนได้ success ทั้งหมดเนี่ยในมุมของ ดี อี ก็จะลดลงมาหนึ่งต้นๆนะครับก็ถือว่าทำให้มีการปรับ structure อะไรกันไปได้ แต่ในกรณี worst case เราเราคำนวณเลยสมมติไม่มีคนตามเพราะว่าการเพิ่มทุนนะราคาตรงนี้บนสถานการณ์บนสถานการณ์แบบนี้แล้วกันนะครับคนอาจจะลังเลนะครับแม้ว่าเราคิดว่ามันจะเป็นราคาที่ค่อนข้างถูกนะสามบาทก็ตามนะครับเราเอาแค่ Origin เป็นคน เพิ่มทุนให้ซึ่งเพิ่มทุนในที่นี้เราก็เดา ดูจากสถานการณ์การเงินของแม่ที่อาจจะตอนนี้ไม่ได้แข็งแรงเท่าเดิมมันคงเป็นการ convert หนี้เป็นทุน นะครับซึ่งตรงนี้แค่แค่ทำแค่ตรงนี้ ตัว ดี อี ratio เนี่ยก็จะลงมาเหลือต่ำกว่า หนึ่งจุดห้า เท่าแต่ถ้าเกิดผู้ถือหุ้นท่านอื่นช่วยด้วยขึ้นไปเนี่ยมันก็จะลงมาหนึ่งต้นๆอย่างที่เรียนไปเพราะฉะนั้นมันก็ทำให้สถานการณ์เงินของ BRI เนี่ยดูแข็งแกร่งขึ้นนะครับเเรายังเป็น neutral นะครับสำหรับ BRI target price อยู่ที่สามบาทสิบสตางค์นะครับ สุดท้ายนะครับพฤกษานะครับก็เป็นการขาดทุนครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะครับขาดทุนสองร้อยเก้าสิบหกล้าน เราคาดกำไรเจ็ดสิบสี่ล้านแล้วก็ consensus คาดกำไรหกสิบเจ็ดล้านก็ถือว่าต่ำกว่าคาดนะครับโดยไตรมาสนี้เนี่ยรายได้ลดลงถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ สี่เปอร์เซ็นต์ Q on Q อันนี้คือรายได้จากการขายบ้านนะครับจริงๆแม้ว่าฐานเขาจะไม่สูงอยู่แล้วแต่ว่ามันยังลดลงไปอีกนะครับทั้งๆที่เขาเปิดโครงการปีที่แล้วในไตรมาสที่สี่เนี่ยมากที่สุดในปี รวมถึง gross margin ก็ลง สาม percentage point year on year สอง percentage point Q on Q จากการแข่งขันในตลาดที่รุนแรงด้วยเพราะฉะนั้น ถ้าดูในเชิงบัญชีเนี่ย gross profit ก็ยังไม่ cover ตัว เอส จี แอนด์ เอ เลยเพราะฉะนั้นไตรมาสนี้รายได้มาน้อยจริงๆนะครับก็เลยทำให้ในมุมของ bottom line เนี่ยติดลบแล้วก็ปีที่แล้วเนี่ยกำไรติดลบไปถึง เอ่อ เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ สี่ร้อยห้าสิบหก ล้านก็ถือว่าค่อนข้างน้อยนะครับสำหรับตัวพฤกษา แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยในมุมของราคาหุ้นปัจจุบันที่ที่ก็ลงมาเยอะมากๆ ตอนนี้เทรด Price per book แค่ ศูนย์จุดสองห้า เท่าเอง นะครับ วันศุกร์ราคาหุ้นก็ลงค่อนข้างแรงด้วยนะครับกับ ดี อี ที่ต่ำประมาณสักจุดสามเท่าเนี่ยเราคิดว่า ในเชิงพื้นฐานเนี่ยการที่ขายราคาที่ recommend ขายราคานี้มันก็อาจจะดูไม่สมเหตุสมผลแม้ว่า short term ในมุมของ sentiment มันจะดูลบนะครับเราคิดว่า asset value ยัง cover อยู่เยอะ และปีนี้เองเขาอยู่ระหว่างการ restructure ตัวบริษัทเนี่ย จะมีการตัด fat ออกไป แล้วก็มีการเติมอะไรที่เป็นใหม่ๆเข้ามา เราคิดว่าระยะยาวเนี่ยบริษัทน่าจะกลับมาได้นะครับ เพราะฉะนั้นเรายังเป็น outperform นะครับ target price เจ็ดบาทห้าสิบ นะครับ มีประกาศปันผลด้วยนะครับ เพราะ ดี อี ต่ำเนี่ยก็ยังปันผลได้ที่ หก สตางค์นะครับ ถ้าดูทั้งปีเนี่ย payout ratio ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับตัวพฤกษาครับ ก็มีประมาณนี้ครับบอมครับ
คำถามก็คือมองไปข้างหน้า ไอ้ตัวที่มันคือรอบนี้มันดูเหมือนแบบตัวแข็งแกร่งยังพอไปได้แต่ไม่ได้ดีนะแต่เลี้ยงตัวเองได้
อืม อืม
ตัวที่มันแย่เนี่ยโอ้เมื่อกี้พี่โจบอกว่าแบบบางทีไม่เคยขาดทุนมาก่อนขาดทุนบางคนก็ขาดทุนมาเป็นสิบปีเนี่ย
อืม ครับ
คำถามคือมันจะมาเจอตรงกลางหรือไอ้ตัวที่ดีกำลังจะลงเหมือนไอ้ตัวที่ไม่ดีเพราะตัวที่ไม่ดีเนี่ยมันลงไปก่อนแล้วอุตสาหกรรมมันจะเป็นอย่างไรพี่ไอ้ตัวที่มันดีเนี่ยมันบอกมันจะสามารถพูดได้ไหมว่ามันอาจจะ มองสองมุมมุมนึงคือมันอาจจะค่อยๆชะลอก็ได้แต่ว่าบางตัวคือหน้าตักมันสูงมันทนทานได้นานกว่าไอ้ไอ้ไอ้บางตัวที่มันหน้าตักต่ำมันก็โดนไปก่อนแบบนี้พี่โจคิดยังไง
เข้าใจ ครับ จริงๆสถานการณ์ตอนนี้มันมาจาก demand กับ supply ที่มัน mismatch กัน นะครับเอ่อ developer พัฒนาโครงการมาเยอะมากโดยเฉพาะแนวราบนะครับ
อืม
ขณะที่คอนโดมันชะลอไปก่อนอยู่แล้ว มันคอนโดอาจจะมีปัญหาน้อยกว่า นะครับ พอแนวราบเยอะมากๆเนี่ย แล้วทุกคนกู้เงินมาทั้งนั้นในการที่จะพัฒนาพวกนี้ หนี้มันก็รออยู่นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ต้อง liquidate อะไรกันนะครับ
อืม
แล้วคนที่อาจจะมีความแข็งแกร่งน้อยกว่าในเชิง branding หรือว่าในเชิงดีไซน์นะครับ มันก็อาจจะทำให้เขาจำเป็นที่จะต้องการเงินทุนต้องการลดราคามากกว่า บริษัทใหญ่ๆนะครับ ที่มีแบรนด์แข็งแกร่งคนอยากจะได้อยู่แล้วเนี่ย ก็เลยทำให้ Impact เนี่ยมันดูแตกแตกต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นพี่คิดว่าสถานการณ์ตอนนี้มันน่าจะเป็นแบบนี้ ไปอีกระยะหนึ่งก็คือคนที่ดีก็น่าจะยังคงสามารถที่จะ retain ตัว profitability แล้วก็ gain market share ขึ้นไปได้ ขณะที่ตัวที่อาจจะดู suffer กว่า ก็อาจจะต้องใช้เวลาในการ liquidate inventory ไปและเปิดโครงการใหม่น้อยนะครับ สุดท้ายเนี่ยพี่ว่ามันจะรอดแหละก็คือใช้เพราะมันมี asset อยู่ค้ำ property มันดีกว่าคนอื่นนิดนึงตรงที่ว่ามันมี asset asset ปกติมันจะมีราคาที่สูงกว่า ตัวเขาเรียกว่าอะไรเอ่ยในสูงของต้นทุนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันจะมีกำไรเนี่ยบ้างบ้างน้อยบ้าง แล้วก็ไปคืนหนี้ได้ เพราะฉะนั้นสุดท้ายเนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่ได้แบบ over invest เกินไปเนี่ยมันจะไม่ default นะครับ และตัวล่างๆก็อาจจะดูดูเหนื่อยวนวนอยู่ตรงนี้ ตัวใหญ่ๆก็ค่อยๆ gain market share ไปสุดท้ายเนี่ยวันที่ปัญหาของโครงการรายเล็กๆเนี่ยลดน้อยถอยลง supply มันจะอยู่ในมือรายใหญ่หมดเลย นะครับแล้วก็ performance เนี่ยหลังจากที่ไม่มีคนตัดราคา เยอะมากๆที่เขาจำเป็นนะเราไม่ได้บอกว่าคือบางทีเราอาจจะจำเป็นต้องขายของที่ผิดราคาก็คือต่ำกว่าราคา market เพื่อที่จะเอา liquidity เพราะฉะนั้นเมื่อตรงนั้นมันหมดไปเนี่ยตลาดมันจะ fine tune กลับขึ้นมาในจุดสมดุลใหม่ แล้วก็ตอนนี้สถานการณ์ณณจุดนั้นเนี่ย บ้านมันอยู่ในในในมือของโครงการอยู่ในมือของรายใหญ่หมดเลยนะครับนั้น bargaining power ก็จะไปที่ที่รายใหญ่ แล้วก็จะทำให้ performance ของรายใหญ่เนี่ยก็จะดูดีขึ้นด้วยทั้งในแง่ของตัวรายได้ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ profitability ครับบอมครับ
โอเค ได้เลยครับพี่โจ วันนี้ขอขอบคุณทางพี่โจมากครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
โอเคครับ ก็ ยังไม่ค่อยเห็นสัญญาณที่ดีเท่าไหร่นะ และที่ผมอธิบายแบบนี้แล้วกันก็คืออาจจะ อาจจะต้องใช้เวลาในการ ดูอีกสักระยะหนึ่งนะแล้วก็หนึ่งใน indicator หลัก ที่ผมแนะนำให้กับทุกคนดูเนี่ยคือในฝั่งของตัว loan growth ของแบงก์ที่เข้าไปในฝั่งของตัวอสังหา ซึ่งจะเห็นได้เลยว่ายังไม่ฟื้น จริงๆแล้วเนี่ย loan growth ที่เข้าไปในฝั่งตัว sector รถยนต์ของ auto เนี่ยมันเริ่มฟื้นแบบอ่อนๆนะ แต่ว่าอสังหาเนี่ยยังไม่ค่อยฟื้นเท่าไหร่ นะครับอันนี้ไม่แน่ใจนะเลยเป็นที่มาว่าเฮ้ยทำไมอยู่ๆช่วงเดือนสุดท้ายสองเดือนสุดท้ายอสังหาไม่ฟื้นมารถยนต์เริ่มฟื้นหุ้นรถยนต์เริ่มฟื้นแล้วหรือเปล่าที่มันเกี่ยวข้องกัน แต่ว่าผมว่าปัจจัยหลักตอนนี้มันมันนอกจากเรื่อง demand supply เนี่ยมันคือเรื่องสภาพคล่องจากฝั่งแบงค์ที่มันปล่อยลงไปด้วย นะครับ